ระวังโจร7ตัวที่ขโมยเวลาของเราหายไป ไม่มีเวลาเลย เคยพูดประโยคนี้กันไหมครับ ถ้าเราเคยพูดเพื่อที่จะเป็นข้ออ้างในการไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบ เพราะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าบางทีบางวันเนี่ยเรารู้สึกว่าแม้มันมีกิจกรรมเยอะเหลือเกินแล้วทำอะไรไม่ทันเลยทำไมเวลามันช่างน้อยนิดขนาดนี้ใครนะมันขโมยเวลาของเราไป ขโมยดวงมีแล้ว มาดูตัวการในการขโมยเวลาของเราไปกันว่ามันหายไปไหน โจรตัวแรกเลยนะครับ คือการนั่งรอโดยเปล่าประโยชน์ เช่น เวลาเราต้องไปต่อคิวรอรถรอซื้อของ หรือรอใช้บริการอะไรก็ตาม ระหว่างรอหาหนังสือมาอ่านซะ โจรตัวที่2คือการรับสายโทรศัพท์ที่คุยอะไรไปเรื่อยเปื่อย รู้นะบางทีก็ไม่อยากคุยแต่ไม่วางสายหรอกเพราะเกรงใจให้หาทางตัดบทแล้วรีบวางสายซะนะ โจรตัวที่3คือการจับกลุ่มเมานินทาเรื่องชาวบ้าน แล้วก็มาบ่นว่าเวลามันหายไปไหนหมด เอาเวลาตรงเนี้ยมาสนใจจัดการชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นจะดีกว่า โจรตัวที่4คือการไถโซเชียลมีเดียทั้งวี่ทั้งวัน ส่องเฟซคนนั้นตาม IG คนนี้ใช้ได้แต่ใช้ให้มันพอดีพอดีอย่าอยู่กับมันมากเกินไป เอาเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง โจรตัวที่5คือการคิดกังวลไปถึงปัญหาที่มันยังไม่เกิดขึ้น พวกเรารู้ไหมว่าคนเราเนี่ยเครียดกังวลกับปัญหาที่มันยังไม่เกิดขึ้น มากกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตเราซะอีก เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันครับ ไม่ต้องไปกังวลถึงอะไรที่มันยังมาไม่ถึง นอกจากอนาคตแล้วนะครับ โจรตัวที่6คืออดีต เพราะเรากำลังจมอยู่กับปัญหาที่ผ่านไปแล้ว แล้วเราก็เอาหนังแย่ๆม้วนเดิมมาฉายซ้ำดูกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน มันก็จะทำให้ความรู้สึกเราจมดิ่งจนไม่อยากจะทำอะไรเลย เหมือนกับการไล่โจรตัวที่5ล่ะครับ ก็คือจงอยู่กับปัจจุบันซะ และโจรตัวที่7คือการไม่มีเป้าหมายในชีวิต ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตเรา ตั้งเป้าหมายชีวิตออกแบบวิธีการที่จะทำให้มันสำเร็จ แล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งบอกว่าเวลาเราหายไปไหน โจรตัวไหนมันขโมยไป แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าคนเราไม่ได้ไม่มีเวลาหรอกครับ เพราะทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน คนไม่มีเวลาคือคนประเภทเดียวเท่านั้น นั่นคือคนที่ตายแล้ว